ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปัญปัญลำเพลิน OFFiCIAL มาสิมาซื้อมากิน
เขียนคิว
มันเป็นเบนซ์ผมเหรอ
วันนี้คาดว่า
สวัสดีน้องปอมแปมนะคะ สวัสดีค่ะ มาปวนเปี้ยนหมู่ค่ะวันนี้
กินแล้วอะ
เราจะมาหาน้องกินแล้วพอน้องพอดี
เอาสองคน
ไอเสี่ยงจังไหนหวานกระดอก
เออคือว่าไปงานเจ้าของงาน
เออ
บ่มีเห็นอย่าง
เราเมื่อนั้นหายไปไหน
เขาปิดวงแล้วลูก
ไปถ่ายคลิปเราก็หายเลย
หายตัวเขามีอีเวนต์
เขานัดกินข้าวบ่บอกบ่กล่าวอย่างเขาเลยไปไปเลย
เขาบอกแล้วอย่าของ
ไปไอ้นั่นก็ไปไอ้กินข้าวก็เอียงเกาะครับ โอ้
ตั้งแต่ไปตากแดดตากลมมานี่
เอีย
พ่อทองเป็นแผล
เจบีวันนี้เป็นกระเทอะกระเทอะ
มาความน้องบ่ยังไม่กินหนูมาหาของกินเนี่ยมาเจอน้องพอดีไงโชคดีไปถ่ายคลิปพอดี
รู้สึกรู้สึกว่า
บ่ค่อยพอเวลานี่หนูอยู่ในเต็นท์อย่างเดียวเลยแต่งหน้า
แต่งตัว
เออปวดจัง
แก้มมาแล้วตอนนั้น
แมนบ่บ่แมนนะ
ทางไหนล่ะทางปุ่น เอิดเอิดภาคกลางเลย
เออ
แม่แม่ล่ะครับ
เก้าหกหก
ตกโพดตกไงเลยตกโพด
ใครออก
แม่แม่ล่ะครับรถไหน
17 กรกฎาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์
นำแสดงโดย
ไหลวันลูก
ปันปันจริยา
ปันปันไม่ได้แสดงค่ะ ไปดูเฉยๆ มีหน้าที่ดูอย่างเดียว
เอียง
อีกเดือนครึ่งนู่น
มองนั่นละเวิร์กแล้ว ปีนเอา
อาถามมึงเอา
โอ้ยเป็นบาป
ฝากแล้ว
เอ้านี่บาปเนี่ย
จ้าพอการใช้สิกินหลาเพิ่นแล้ว
เนี่ยเกาะเนี่ยเกาะ
มืออื่นอีหยังหน่อย
ไลฟ์อีกเดือนครึ่งนู่นชิวๆสบาย
มืออื่นไง
บรรยากาศดีแห้งค่ะพี่น้องค่ะงานเฮา
เอาที่มีคนมาเบิ่งเฮาบ่
โอมาเดี๋ยวเพิ่นว่าได้ข้าวสารเพิ่นว่าแต่ว่าตรงนี้
บัตรเพิ่นขายเบิดแล้วเด้
บัตรขายหมดแล้ว
หน้างานคือเหลือแค่กำไรทุนได้แล้ว ถามเจ้าภาพแล้วเมื่อวานเมื่อก่อนเมื่อวานนี้เพราะว่าได้ขายบัตรได้ทุนแล้วนอกนั้นกำไรล้วน
ผู้จัดการเท่ากับ
ผู้จัดการเท่ากับขี้ข้า
ๆแต่ว่างานอหย่างมันว่างานเกิด
อุ้ยแรง
แรงมากนะครับ เฉพาะเฉพาะปอมแปมนะครับ
เขาบอกจ้างมาเพื่อองอิงโดยตรงอะ
ถามว่าเจ็บ
เขาบอกว่าอยากเบิ่ง
ไม่
ถามว่าเจ็บไหม ไม่เลย น้องปันปันก็มา
สวัสดีค่ะ
สวยมากวันนี้รอชม
วันนี้ check sound เสร็จเจอกันนะครับ ในช่องเหมือนเดิม
พ่อเอกมาแล้ว
อ้าวพ่อเอกมาแล้ววันนี้พ่อเอก
พ่อเอกน้องครูครับ
วันนี้พ่อเอกสวัสดีครับ
พระเอกรัตนบุรีแรงมาก
พ่อเอกพ่อก็ใช่ถามว่าพ่ออ้วนอยู่บ่
จะเบิ้งจะเบิ้งไป
อ้วนเด้
แบบคลิปเธอเป็นล้านหลายล้านมากเลยนะไอ้ที่ว่านางใบ้นางไม้น่ะ
ตอนไหนอะ
แรงมากคน
ตอนไหนคนสิมา
นี่ค่ะเขาเรียกเออเขาเรียกว่ามือ
ตีเขา
เขาเรียกว่ามือปลาหมึกหมึก
ตีเขา
หาแนวกินบ่พอ
บอกขึ้นมาแล้วครับ
บ่
นางเบิ่งซื่อ
นี่ไม่ได้เจอพ่อค้า
บรรยากาศดีมากแล้วก็ทำเลดีนะทุกคน เดี๋ยวขึ้นไปนี่ก็เป็นภูเขาเนี่ยเวทีกับมองทางนี้หันหน้ามาทางอาคารนะคะ แล้วก็จะเป็นร้านค้าที่อยู่บนพื้นแบบ พื้นปูนอะสบายสะดวกมาก ๆ เลย
ขอถ่ายรูปกับน้องแหน่
ขอทานหรือกับน้องนะจ้า
แม่ปล่อยเลยค่ะแม่ปล่อยเลยค่ะ
ป๊าด
FC จากขอนแก่นค่ะเนี่ยอีหล่ากับมือหน่อยมันจะมือโชว์มือหมาน
คุณแม่มองโทรศัพท์นะคะ เรียบร้อยค่ะ
อ่าขอบคุณค่ะอีหล่าวันนี้แม่สิขอโสดอีหล่าเด้อครับแพง
โอ้ยเราถ่ายอย่างนี้ก็ขาวอยู่แล้ว แต่ว่าถ่ายอย่างนี้ก็ได้ให้หนูไม่แหละ
มาแต่ใช่ไหม
ไปแล้วไปกันจะไปหาน้ำกินต่อพี่น้อง
เวียงมาแต่ภูเวียง
ป๊าด
FC น้อง
ไปต่อยพอ
เดินไปเอา เดินต่อ
หาของกินก่อนนะคะทุกคนของกินในงานสำหรับมื้อนี้ผู้ใดมางานนะเขาของกินเยอะมากนะคะ มีก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟกะเพรากุ้งยัดไส้มีโอ้ลูกชิ้นก็มีเยอะแยะนะคะ
ดูอันนี้กันจ้ะ
ขนม เต็มเลยค่ะพี่น้องมีของกินเยอะมากเพียบเลยนะคะอืมมีหมึกย่างน้ำลำไยโห ถือว่ามีครบทุกอย่างเลยนะคะวันนี้โหเย็นตาโฟน่ากินจัง ว้าว ว้าวมีปีกไก่ย่างพร้อม เอาสายกินมาพอกันแล้วไหน ถ่ายรูปก่อนหนึ่งสองแชะ สายกินมาพอกัน ยังไม่ได้
กินหยังดีค่ะ
ไม่ไม่จริงนั่นนี่ไหม
ว้าพระเอกวัดมาตะเวนปาด
อ้ามันเด้อ ก็พอฝนตก
เศร้าแล้วฝนน่ะอะแล้วมาตะเวนตัวแปลกๆว่ะเป็นแปลกๆบ่
นี่แหละค่ะฝนเลยตก แต่ว่าเซาแล้วล่ะ
เศร้าแล้ว
จักหน่อยเราก็ไปปักตะไคร้
บ่ได้ดอกเราอย่าไปปักเลยมันสิตนเจ้าภาพ มันสิท่วมพายุโหมกระหน่ำ
หนูบ่กล้าปัก หนูย้านบ้านเพิ่นแล้ง พี่ปันได้หยังกิน
อยากกินเย็นตาโฟอยู่นะ
เย็นตาโฟบ่คะ
ซดร้อนๆก็
หนูอยากกินตำบักหุ่งไปจั่งซั้น
สิฟ้าวกินแล้วก็สิฟ้าวไปแต่งหน้าแล้วเพราะว่ามื้อนี้มีประชุม
ค่ะ หนูก็ว่าซั้นล่ะ
เจอกันนะ
ค่ะ
โอเคบ๊ายบายขับรถข้างหลังนะหากินข้าวกินปลาน้องค่ะนี่ค่ะในงานนะคะโอ้ไก่ย่างอะเจออีกแล้ว
ค่ะ
เจอคุณพ่อ
กินออกไปแล้วกิน
บ่
โมโมตำสมเนี้ย
นั่นแล้วพยายามอยู่ โอ้ของกินเพียบครบเลยทุกคน มันดูเหมือนจะไม่ใช่งานใหญ่นะ แต่มันใหญ่อยู่นะ ของกินเยอะมากนะคะทุกคนก๋วยเตี๋ยวมีหลายร้านแฮงทั้งลูกชิ้นย่างไส้กรอกย่างไข่ปิ้ง ผัดไทย แมงทอดโอ้โฮของ signature ของงานหมอลำนะแมงทอดนะคะ แล้วก็ส้มตำอื้อฮือสุดยอดสุดใจจริงๆ ว้าวว้าวว้าวมียำด้วย ว้าวอันนี้เพิ่งจัดร้านยาลม <laughs> มีทุกอย่างใช่ไหม แวะได้เลยนะทุกคนผู้ใดมางานมื้อนี้นะคะ เดี๋ยว มาอุดหนุนพี่น้องบ้านเราพี่น้อง ชาบ้านย่า โอ้เย็นตาโฟน่ากินแฮงเดี๋ยวจะจะแวะร้านเย็นตาโฟโอ้อันนี้ปีกไก่ทอดอืม
ครับผม
โอ้นี่ยังคิดไม่ออกว่าจะกินอะไรดี
ปีกไก่
หนูใส่
โอ๊ยบีบี โอ๊ยของหอมเหรอนี่แดนเซอร์สาวน้อยบ่เนี่ย
โอ๊ย อย่าพู อย่าพูด
เมื่อวานหายไปไสจ้า
โอ๊ย นอนหมดมื้อ
โอ้ยคุยกันแล้วว่าจะเจอกัน
เสียใจหลายเนาะ
เทหมู่เนาะ
คนหลายเนาะข้อยก็อะ
เสียใจหลาย
อายแหน่
เออนั่นเห็นว่านั่น
เสียใจอีหลี บอกน้องว่าสิไป
เออ
หาหน้าที่แล้วบอกว่าบ่ไปแล้ว
อืม
ทำไมเหรอ บอกเหตุผลหน่อยสิ
คนมันหลาย
บ่หลายเด้ที่ว่างนั่งบักหลายหม่อง ถ้าว่าเหตุผลอย่างนั้นถึงว่าไป
ไปหาใส่หลายเขาออกสื่อเด้อ
เหตุผลเพราะว่า
สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปแล้วไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ